นี่ไงแผ่นอย่างเงี้ย1 1 1ก็อย่างเงี้ยออกมา1 1 1โอเคป่ะ ลักษณะที่2วางไง ขวาง2อันตั้ง1อัน โอเคไหมอย่างงี้โอเคไหม ดูออกป่ะเนี่ย มีอีกไหมเอาลองบอกสิมีอีกไหม มีอีกวางไงอีก ก็เอาขวางเนี่ยมาวางไว้ด้านขวาบ้าง อย่างนี้ ได้ไหมได้ไหม สรุปวางได้กี่แบบ เนี่ยชุดเนี้ยกรอบชุดเนี้ยวางได้กี่แบบเร็ว มีอีกไหมมีอีกไหม ลองหมุนไปหมุนมาที่วางอย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่สามรูปเนี้ยมีไหม ไม่มี ใช่เปล่ามีมืออื่นเปล่าดูหน่อยเร็ว แสดงว่าตรงนี้วางได้กี่แบบครับ3แบบ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยครับตรงนี้วางได้กี่แบบโอ้โหนักเรียน ลองคิดเอง ลองดูสิ กี่แบบ แบบแรกก็คือวางตั้งวางตั้งก็อย่างนี้ หนึ่งแล้วเอาวางไงอีกเร็ว เร็ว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 มีอื่นหรือเปล่า หมดยัง เอาหมดแล้วเหรอ วางอะไรอีก วางอะไรอีก วางขวางวางขวางวางขวางนี่วางขวางงี้ โอเคมีไหม มีหรือเปล่าหมดยัง หมดยัง หมดแล้วแสดงว่ากรอบที่2เนี่ยทำได้กี่วิธี2วิธี ผมขอเรียกตรงนี้ว่ากรอบที่1คือขั้นตอนที่1กรอบที่2นี้คือขั้นตอนที่2กรอบสุดท้ายนี่ก็คือขั้นตอนที่อะไร3ไหนลองเขียนเองสิกี่วิธีอันนี้เยอะหน่อยอันนี้เยอะหน่อยรูปเนี้ยถ้าเอาเนี่ยไปวางเนี่ยจะได้หลายวิธีอ่ะวิธีแรกก็คือวางตั้งหมดเลย นะวิธีแรกนะวางตั้งหมดเลยวิธีที่2วางนอนหมดเลย นะโอเคไหมเนี่ยอันเนี้ยไปวางนอนหมดเลย วิธีที่3เป็นไงเร็ว วิธี3ก็คือวางตั้ง2อัน วางนอน2อัน ลักษณะนี้ วิธี4วางตั้ง2อันวางนอน2อันแต่วางนอนอยู่ตรงกลาง นึกออกไหมนึกออกไหม งงไหมเนี่ยงงเปล่า ดูออกเปล่า ตั้ง2อันนอนอยู่ด้านขวาตั้ง2อันวางนอนอยู่ตรงกลางแล้วก็ตั้ง2อัน วางนอนอยู่ด้านไหน ด้านซ้ายนี่อย่างนี้ ถามไหมรูปนี้กับรูปนี้คล้ายๆกันแต่สลับข้างกันนั่นเอง นะ อ้าวหมดยางแล้วช่วยดูหน่อยหมดยาง มีอีกไหม หมดยาง ช่วยนึกหน่อยช่วยนึกหน่อยเหมือนเล่นเกมอะนักเรียนเหมือนเล่นเกม นะเหมือนกับมีไอ้กรอบนี่มีให้9อันนักเรียนจัดให้เข้ารูปจัดได้กี่แบบ อ้าวหมดแล้วยัง หมดแล้วแสดงว่ากรอบที่3หรือขั้นตอนที่3ทำได้กี่วิธีครับ5วิธี เอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนทำอะไรกัน เฮ้ยทำอะไรกัน นี่ขั้นที่1นี่ขั้นที่2นี่ขั้นที่3เอาจำนวนแต่ละขั้นตอนทำอะไรกัน หลักการคูณหรือหลักการบวก คูณ นั่นหมายความว่าจำนวนวิธีในการจัดทั้งหมดจะได้ทั้งหมดกี่แบบครับ30แบบโอ้โหนี่ เข้าใจหลักการไหม จะว่ายากก็ยากเหมือนกันเนอะ นะจะว่ายากก็ยากเหมือนกันเนอะ แต่ถ้าเข้าใจหลักการเนี่ยมันก็ไม่ยากที่สำคัญก็คือว่านักเรียนต้องมองให้ออกก่อนว่านี่คือการทำงานทั้งหมดกี่ขั้นตอนตอบดังๆกี่ขั้นกี่ขั้น3ขั้นแต่ละขั้นตอนเอาจำนวนวิธีมาทำอะไรกันคูณกัน กรอบแรกคือขั้นตอนที่1ทำได้กี่แบบ3กรอบที่2ทำได้กี่แบบ2กรอบสุดท้ายทำได้กี่แบบ5เอาจำนวน วิธีในแต่ละขั้นตอนคูณกัน เข้าใจหลักยังเอ่ยนะครับโอเค อ้าวต่อไปข้อ2โอ้โหข้อนี้ช่วยดอกจันหน่อย ข้อสอบชอบเลยแบบเนี้ยนะ อ้าวดู เขากำหนดจุด A 1 A 2 B 1 B 2 B 3 C 1 C 2 C 3อยู่บนด้านของรูปสามเหลี่ยม ให้หารูปสามเหลี่ยมที่มีจุด ดังกล่าวเป็นจุดยอด ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมจากจุดที่ให้มาทั้งหมดกี่จุดครับนักเรียนช่วยดูเร็ว8จุดไม่รวมจุด A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ไม่เอานะนักเรียนช่วยนับจุดตัวเล็กๆที่ให้มา8จุด สร้างสามเหลี่ยมได้กี่รูป เขียนสามเหลี่ยมทั้งหมดจากรูปจากจุดเหล่านี้ได้กี่รูป ดู นะโจทย์แบบนี้เนี่ยข้อสอบแข่งขันนี่ชอบเลยนะนักเรียนนะแปลกๆแบบนี้ชอบเลย เอาละครับนักเรียนดู สังเกตนะฮะข้อนี้เขาไม่เอาจุดมุมนะฮะเขาไม่เอาจุดมุม นักเรียนครับ เขาให้นักเรียนสร้างสามเหลี่ยม ถูกไหมครับ เราลองมานึกภาพ สามเหลี่ยมเนี่ยแบบแรกก็คือ อย่างนี้ แบบนี้ แบบนี้คืออะไรแบบนี้คือจุดยอดของสามเหลี่ยมอยู่คนละอะไรกันเลย คนละด้านกันเลย เข้าใจป่ะ แสดงว่าอะไรแสดงว่าด้านนี้นักเรียนต้องเลือกมา1จุด ด้านนี้ต้องเลือก1จุด ด้านนี้ต้องเลือก1จุด ถูกไม่ถูก เพราะว่าสามเหลี่ยมมันมีจุดทั้งหมดกี่จุด3จุดเอาละครับแบบที่1นะแต่ละจุดอยู่คนละด้าน แต่ละจุด อยู่คนละด้าน แสดงว่านักเรียนต้องเลือก จุดในแต่ละด้านมาด้านละ1จุด อ้าวด้าน A เลือกได้กี่วิธี เร็วด้านนี้เลือกได้กี่จุด2ด้าน B เลือกกี่จุด3ด้าน C เลือกกี่จุด3เอาแต่ละ ขั้นตอนทำอะไรกัน คูณกัน แสดงว่านี่มีได้กี่แบบครับ18รูป หมายความว่าสามเหลี่ยมที่เกิดจากด้าน ด้านละจุดแบบนี้สามเหลี่ยมลักษณะอย่างเงี้ยมีทั้งหมดกี่แบบมีกี่รูป18รูป ทันไม่ทันทันไม่ทัน คราวนี้หมดหรือยังอ่ะหมดหรือยังยังมันยังมีสามเหลี่ยมอีกแบบหนึ่งคืออย่างนี้ อย่างนี้ครับ คือด้านนี้เอากี่จุด เนี่ยด้านนี้เอากี่จุด กี่จุด2จุด แล้วอีกจุดหนึ่งอยู่บนด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้ เข้าใจไหม นะคือมี2จุดอยู่บนด้านเดียวกัน คือมี2จุดอยู่บนด้านเดียวกัน นะมี2จุดอยู่บนด้านเดียวกัน อ้าวลองเลย มี2จุดบนด้านเดียวกัน อ้าวทำได้กี่วิธีเร็ว เราลองมานึกภาพ ไอ้2จุดที่อยู่บนด้านเดียวกันเนี่ย มันอาจจะอยู่บนด้าน A ด้าน B หรือด้าน C ก็ได้ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เรามาดู ถ้า2จุดอยู่บนด้าน A แน่นอนเลยครับ2จุดนี้เอาแน่ๆเลยใช่ไหมฮะเลือกได้กี่วิธี วิธีเดียว ถ้า2จุดอยู่บนด้าน A ก็คือ2จุดนี้เอาทั้งคู่ เลือกได้กี่วิธี วิธีเดียว ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เหลือก็ต้องเลือกจากตรงนี้ กี่วิธี นี่2จุดนี้เอาแล้ว อีกจุดหนึ่งต้องมาจากตรงนี้อีกนี่ได้กี่วิธี กี่จุดเร็วกี่วิธี6ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นได้6รูป แสดงว่าสามเหลี่ยมที่มีจุด A1 A2 เป็นองค์ประกอบจะมีกี่รูปครับ6รูป เอาไหมถ้า2จุดนั้นอยู่บนด้าน B นักเรียน B1 B2 B3 เลือกมา2จุดได้กี่วิธี แบบแรกคือเลือก B1 B2 แบบที่2คือ B1 B3 แบบที่3คือ B2 B3 แสดงว่าถ้า2จุดนั้นอยู่บนด้าน B อยู่บนด้านนี้2จุดที่เลือกจาก3จุดนี้ได้กี่วิธีครับ3วิธีใช่ไหมฮะไหนบอกว่าวิธีที่3วิธีมีอะไรบ้าง3วิธีมี B1 B2 B1 B3 แล้วก็ B2 B3 งงไม่งง อ้าวช้าๆนะครับดูนะฮะ3วิธีตัวนี้นะครับก็คือนี่วิธีที่1คือคู่นี้ วิธีที่2คือคู่นี้ วิธีที่3คือคู่นี้ หมดหรือยัง หมดยังหมดยังหมดแล้วนะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เหลือต้องมาจาก A1 A2 C1 C2 C3 กี่วิธีครับ กี่วิธีครับ นี่มันมีกี่จุดล่ะ5จุดเลือกมาจุดเดียวได้กี่วิธี5วิธี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้อีก15รูป หมายความว่าสามเหลี่ยมที่มีด้าน B ด้านนี้ด้าน B1 B2 B3 เนี่ยอยู่2จุด มีได้15รูป ต่อไปอีกอันหนึ่งคืออะไรเร็ว อีกอันหนึ่งก็คือ2จุดอยู่บนด้านอะไร ด้าน C C มี3จุด ถ้าต้องการให้อยู่อย่างนี้แสดงว่าต้องเลือกมา2จุดใช่ไหม ก็คือ C1 C2 C2 C3 หรือ C1 C3 ได้กี่วิธี3วิธี อีกจุดหนึ่งมาจาก A1 A2 B1 B2 B3 กี่วิธี5วิธี อีก15เอาละครับนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ตัวเลขพวกนี้ออกมาแล้วตัวเลขพวกนี้เอามาทำอะไรกันครับเนี่ย เอามาทำอะไรกันบวกกันรวมเท่าไหร่เอ่ย รวมเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ54รูป แสดงว่า จุดเหล่านี้สร้างสามเหลี่ยมได้54รูป คราวนี้มีคนสงสัย อันนี้คือแต่ละด้าน1จุด อันนี้มี2จุดอยู่บนด้านเดียวกันเอ๊ะแล้วมี3จุดบนด้านเดียวกันเลยได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ถ้าผมเลือก B1 B2 B3 3จุดอยู่บนด้านเดียวกันเกิดสามเหลี่ยมไหมครับ นี่ผมเลือกอันนี้อันนี้อันนี้เขียนเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมครับ ถ้าจุดอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหรือเปล่า เป็นหรือเปล่า ไม่เป็น เป็นเหรอ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสามเหลี่ยมหรือเส้นตรง เส้นตรงไม่ใช่สามเหลี่ยมเข้าใจไหมฮะนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้น การเกิดสามเหลี่ยมข้อนี้จะแบ่งได้2กรณีใหญ่ๆ2กรณีใหญ่ๆกรณีแรกคือ3มุมอยู่คนละด้านเลย กับกรณี2คือมี2จุดอยู่บนด้านเดียวกันและอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านอื่น เข้าใจไหมฮะซึ่งกรณีนี้ก็จะแบ่งออกเป็นกี่กรณีย่อย3กรณีย่อยว่า2จุดอยู่บนด้าน A 2จุดอยู่บนด้าน B หรือ2จุดอยู่บนด้าน C เข้าใจหลักยัง นะครับโอเค อ้าวต่อไปข้อ3อ้าวดูเลยครับ ข้อ3เป็นเรื่องการสร้างจำนวนอีกแล้วครับนักเรียน สร้างเลข3หลัก มากกว่า300ขีดเส้นมากกว่า300นักเรียนครับ3หลักเราขีดไป3ขีดก่อน มากกว่า300แสดงว่าข้างหน้านี่ลงเลขอะไรได้บ้าง เร็วจาก0 1 2 3 4 5ตัวเลขที่จะมากกว่า300ได้ตัวหน้าสุดต้องเป็นเลขอะไรบ้าง เลข2ได้ไหม เลข3ถ้าขึ้นต้นเลข3นี่เกิน300ไหม ขึ้นต้นด้วยเลข3เกิน300ไหม อ้าวนึกไม่ออกอีก 301เกินไหมเกินเพราะฉะนั้นข้างหน้านี่ลงได้ทั้งเลข3เลข4แล้วก็เลข5เอาละครับ นักเรียนขีดเส้นเขาให้นักเรียนใช้เลขซ้ำได้หรือซ้ำไม่ได้ครับ อ่านโจทย์เร็ว ซ้ำได้ไหม เพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกลงได้กี่วิธี ตำแหน่งแรกลงได้กี่วิธี กี่วิธีครับ3ตำแหน่งถัดมา ตำแหน่งถัดมาเร็ว มีเงื่อนไขอะไรเปล่า กี่วิธี ตัวเลขทั้งหมดมีกี่ตัว ทั้งหมดมีกี่ตัว ทั้งหมดมีกี่ตัว6ใช้ไปแล้ว1ตัวนี้เหลือ5เพราะโจทย์บอกว่าห้ามใช้เลขทำไม ไม่ซ้ำกันขีดเส้นครับใช้เลขแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน หลักสุดท้ายได้กี่วิธี หลักสุดท้าย4เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คืออะไรครับ เท่าไหร่เอ่ย60ตรงนี้มาคูณนะฮะคูณนะฮะ โอเคไหมเรียบร้อย นักเรียนสังเกตนะครับ ข้อ3เนี่ยจะมีเงื่อนไขเฉพาะหลักร้อยหลักเดียวนะครับหลักหน่วยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ถ้าโจทย์แบบนี้เวลาเลือกลงให้ลงหลักที่มีเงื่อนไขก่อน ก็คือหลักที่มีเงื่อนไขคือหลักนี้ นะโอเค ต่อไปข้อ4ข้อนี้ครับอ่านโจทย์ ข้อ4ครับ ข้อสอบประเภทเลือกตอบจริงเท็จมี10ข้อ นักเรียนจะต้อง มีวิธีตอบเนี่ย ได้ทั้งหมดกี่วิธีโดยคำตอบทุกคำตอบต้องตอบทุกข้อโดยไม่มีการเว้นขีดเส้นคำว่าไม่มีการเว้นครับ นักเรียนครับเวลานักเรียนเจอข้อสอบถูกผิด นักเรียนจะกาตรงนี้ได้กี่วิธีข้อ1ข้อ1กาได้กี่วิธีครับ2วิธีคือถูกกับ ผิด ข้อ2กาได้กี่วิธีครับ2วิธีคือถูกกับผิดข้อ3นะครับ2วิธีคือถูกกับผิดเช่นนี้ไปเรื่อยๆถึงข้อ10ข้อ10กาได้กี่วิธีครับ2วิธีคือถูกกับผิดเพราะฉะนั้นแต่ละข้อทำได้2วิธี10ข้อก็2คูณกัน10ครั้งตอบ2กำลัง10จบ เข้าใจไหมครับ อันนี้คือคำตอบในกรณีที่ไม่มีการเว้น แต่ถ้าเกิดนักเรียนไปเจอข้อสอบที่เขาบอกว่าเว้นได้ เว้นได้ เว้นได้หมายความว่าไงหมายความว่าข้อ1นักเรียนเลือกได้กี่วิธี3วิธีกาถูกกาผิดแล้วก็ไม่กาเลย ใช่ป่ะครับ งงไหมงงไหม ถ้าเว้นได้ คำว่าเว้นได้หรือไม่ทำก็ได้คือโจทย์ข้อนี้ผมไม่ทำก็ได้เพราะว่ามันมีข้อสอบบางประเภทนะนักเรียนเคยเจอไหม ทำถูก ได้3แต้มทำผิดติดลบ1ไม่ทำ0เคยไหม เคยทำข้อสอบแบบนี้ไหม ทำถูกได้3คะแนนทำผิด ติดลบ1ไม่ทำได้0เพราะฉะนั้นถ้าเจอข้อไหนที่ไม่แน่ใจบางคนบอกผมไม่ทำครับ เพราะถ้าทำไปผิดติดลบนะ เคยเปล่า ข้อสอบปริญญาโทเข้าปริญญาโทเขามีข้อสอบแบบนี้ เพราะเขากันคนเดา เพราะเขารู้ว่านักเรียนชอบเดา เวลาทำไม่ได้กาเดา เมื่อกาเดาปั๊บเขาก็เลยออกมาว่าถ้าคุณเดาผิดคุณติดลบ1ทันที <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่ไม่แน่ใจกล้าเดาไหม ไม่กล้าเพราะคะแนนมาติดลบนะบางที <laughs> นะบางคนแทนที่จะได้5แต้มไม่ได้ครับได้ติดลบครับ นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีช่องว่าเว้นได้เว้นได้คือไม่ทำ ถ้าไม่ทำเนี่ยข้อแรกทำได้กี่วิธี ถูกผิดไม่กา3 10ข้อ3กำลัง10เพราะบางคนเว้นหมดเลย3กำลัง10นี่คือรวมเว้นหมดเลยนะ เข้าใจไหม นะคราวนี้บางโจทย์บางข้อบอกว่าต้องทำอย่างน้อย1ข้อทำยังไงอ่ะ ก็ต้องเป็น3กำลัง10แล้วลบ1ลบ1คือลบกรณีไหน กรณีคือส่งกระดาษเปล่า คือไม่ทำอะไรเลย <laughs> นะฮะนะถ้าเกิดกรณีที่บอกต้องทำอย่างน้อย1ข้อก็ต้องลบ1ออกแต่ถ้าเกิดไม่มีคำว่า ไม่มีเงื่อนไขนั้นก็ไม่ต้องลบนะ โอเคนะครับแต่ส่วนใหญ่ข้อสอบที่เจอจะเป็นแบบนี้ ข้อสอบที่เจอจะเป็นแบบนี้2กำลัง10เป็นส่วนใหญ่ นะครับไอ้แบบนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็อาจจะเจอบ้างนะฮะต้องดูว่าเงื่อนไขของโจทย์เป็นยังไง โอเคนะครับ นึกออกไหมแล้วถ้าเกิดเป็นข้อสอบช้อยอะ ไอ้อย่างนี้มันก็สอบถูกผิดใช่ป่ะถ้าข้อสอบช้อยมันเป็นอย่างนี้ เวลาข้อสอบช้อยมันจะมีกขคง อันนี้เหมือนกัน ถ้าห้ามเว้นแต่ละข้อเลือกดีวิธี ถ้าห้ามเว้น แต่ละข้อเลือกได้กี่วิธี4วิธีก็ตอบ4กำลังจำนวนข้อ4กำลังจำนวนข้อ แต่ถ้าเกิดเว้นได้ ก็จะเป็นอะไร ข้อหนึ่งกาได้กี่วิธี5วิธีคือกขคงหรือไม่กาเลย ก็จะเป็น5กำลัง n เข้าใจไหม นะถ้าเกิดห้ามเว้นก็4กำลัง n n คือจำนวนข้อ ถ้าเกิดเว้นได้ก็เป็น5กำลัง n n คือจำนวนข้อเหมือนกันนะหลักการเดียวกันนะหลักการเดียวกัน โอเคนะครับต่อไปข้อ เสร็จไปแล้ว1แนวนะครับเสร็จไปแล้ว1แนวหัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของวิธีเรียงสับเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยหัวข้อแรกที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยมันก็คือการเรียงแบบ โดยใช้การนับเบื้องต้น ต่อไปนี้เขาจะเอาสูตรมาจับแล้ว เอาสูตรมาจับแล้ว วิธีเรียงสับเปลี่ยนนะครับ ตัวแรกที่เรียนต้องรู้จักคือตัว factorial เมื่อกี้เนี่ยอธิบายไปแล้วครับ n factorial ก็คือ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณไปเรื่อยๆถึงอะไรฮะ ถึง1ตัวแรกนะนักเรียนครับรู้จักนะ factorial อ่ะมาดู ตัวที่นิยามพิเศษก็คือ0 fac ตัวนี้ขอพิเศษพิเศษ หลายคนบอกอุ้ย0 fac ก็เริ่มต้นจาก0เริ่มต้นจาก0แล้วมันถอยไปถึง1ได้ยังไงอ่ะ ถอยไม่ได้ เพราะฉะนั้นนิยามตัวนี้ครับ0 fac เท่ากับ1นิยามนะฮะ0 factorial ได้1 1 factorial ก็คือ1 2 factorial ก็คือ2คูณ1ได้อะไร ได้2 3 factorial ก็คือ3คูณ2คูณ1ได้6 4 factorial ก็คือ4 3 2 1คูณกัน24อ้าวมาด้วยความคิดเลขเร็ว5 fac ตอบ วิธีคิดง่ายๆเลย5 fac ก็คือ5คูณ4 fac ใช่ไม่ใช่ ใช่เปล่าใช่เปล่าเพราะฉะนั้นเอา5คูณ24ได้120 6 factorial ตอบทันทีดังๆ720 7 factorial ทันทีตอบดังๆเท่าไหร่เร็วเอา7คูณตัวนี้เข้าไป5,040คิดทันไหม นะนักเรียนครับ เวลานักเรียนใช้เครื่องคิดเลข ย้ำไม่ใช่เครื่องคิดเลขทั่วไปนะฮะถ้าเครื่องคิดเลขทั่วไปตัว factorial จะไม่มี ต้องเป็นเครื่องคิดเลขที่ใช้ในงานวิทยาศาสตร์มันจะมีฟังก์ชันตัวนี้ครับ เคยใช้ไหม เคยเจอไหมเอ่ย เครื่องคิดเลขพวกที่ใช้ในงานมีฟังก์ชัน sin cos tan ด้วยอ่ะนะจะมีสัญลักษณ์ตัว factorial จะมีเครื่องคิดเลขพวกนี้จะคิด factorial ได้ จะคิด NPR ได้ จะคิด NCR ได้คิดได้หมดเลย ตัวพวกนี้คิดได้หมดเลย นะในเครื่องคิดเลขเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องคิดเลข ที่คิดได้สูงสุดถึง10กำลัง99นะ ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าจะมีเครื่องคิดเลขที่มันคิดได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่สมัยผมเรียนเนี่ยสูงสุดได้10กำลัง99พวกรุ่น ของคาซิโอพวกเนี้ย นะ กดสูงสุดได้69 fac 69 fac ถ้าคุณกด70 fac ปั๊บมันจะขึ้นตัว E คือ infinity คือตกจอไปแล้วอะคิดไม่ได้แล้ว นะคือเลขจะคิดได้สูงสุดถึง69 factorial นะจะขึ้นเป็นหลัก10กำลัง99นะครับ โอเคนะ เข้าใจยังอันนี้เครื่องคิดเลขนี่ปกติยังไม่ใช้หรอกฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาก็จะไม่เยอะส่วนใหญ่นี่จะออกมาตัวเลขที่ตัดได้ลงตัวนะ อ่ะ โอเค คราวนี้วิธีการคำนวณ factorial นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 2 ครับ 4 factorial 6 factorial หาร 8 factorial เอาดู นักเรียนครับ เวลานักเรียนเจอ factorial คูณกันหรือหารกันก็ตาม หลักการง่ายๆจำหลักผมไว้เลยนะ ให้กระจาย fac มากไปหา fac น้อย อ่ะ ตัวไหนมากสุด ตัวไหนมากสุดเร็ว8 fac ใช่ไหม นักเรียนกระจาย8 fac ให้ไปถึง6 fac 8 fac คืออะไร ก็คือ8คูณ7คูณ6 fac ทันไม่ทัน ตัวนี้งงไม่งง จำไว้นะ กระจาย fac มากไปหา fac น้อย แล้วเดี๋ยวมาทำไมกันเองครับ ตัดกันเอง4 fac เท่าไหร่24 24ตัด8เหลือ3เพราะฉะนั้นตอบ3ส่วน7จบ เข้าใจวิธีคิดยัง จำไว้นะ เวลาเจอ factorial คูณกันหารกันเนี่ยให้กระจาย fac มากไปหา fac น้อย แล้วเดี๋ยวมันทำไมกันเอง แล้วเดี๋ยวมันตัดกันเองนะครับจำหลักให้ดีๆนะ โอเค ต่อไปเรามาดูหัวข้อต่อไปครับ วิธีเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น นักเรียนครับ อันดับแรกเลย นักเรียนดูสูตรแรกเลยครับ เขาบอกว่าวิธีเรียงสับเปลี่ยนของ n สิ่งแตกต่างกัน ขีดเส้นว่าแตกต่างกันครับ เอามาจัดเรียงคราวละ r สิ่ง จะได้เท่ากับ NPR นักเรียนครับ การเรียงข้อแรกนะครับของ n สิ่งต่างกัน เรียง r สิ่ง ได้ NPR ซึ่งเท่ากับ n factorial หาร n ลบ r factorial นะ จำไว้นะ อันนี้คือการเรียงเป็นเส้นตรงย้ำอีกทีนะครับ เรียงเป็นแนวตรงนะ เรียงเป็นแนวตรง NPR อ้าว ดู นะครับ เขาบอกว่ามีหนังสือ6เล่ม ต้องการนำมาเรียง4เล่ม เรียงเป็นแนวตรงนะครับ ได้กี่วิธีคำตอบก็คือ 6P4 6P4 เท่าไหร่ครับเร็ว 6P4 จำได้ไหมที่เมื่อกี้ผมสอนไปแล้ว วิธีคิดเร็ว 6P4 หมายถึงเริ่มต้นที่ 6 ถอยหลังให้ครบ4ตัวตอบเท่าไหร่ครับ ช่วยคิดเลขด้วยทุกคน นี่คูณนี่ได้30นี่คูณนี่ได้12รวม360จบ จริงๆแล้วตรงนี้นักเรียนใช้หลักการนับธรรมดาก็ได้เรียง4เล่มก็ขีดไป4ขีด ตำแหน่งแรกลงได้กี่วิธีครับมีหนังสือ6เล่มก็6วิธีตำแหน่งที่2ก็5วิธีตำแหน่งที่3ก็4วิธีตำแหน่งสุดท้ายก็3วิธี คูณกันจบ เข้าใจไหมฮะเพราะเรามีหนังสือ6เล่มใช่ไหมตำแหน่งแรกลงได้6แล้วก็ต่อไปก็5 4 3เรียงกันเลยคูณกันจบเท่ากันครับ เข้าใจหลักยัง อ้าวตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่อันนี้ตัวอย่างที่3ไปแล้วนะฮะ ตัวอย่างที่4ครับ ถ้าเรามีคำว่าไฮเปอร์โบลานักเรียนครับคำว่าไฮเปอร์โบลามีอักษรซ้ำไหม ช่วยดูหน่อยมีซ้ำไหม